ANTICORRUPTCLUB คลับของคนไม่ทนต่อการทุจริต
การอบรมหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูง นยปส.
กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการ ANTICORRUPTCLUB คลับของคนไม่ทนต่อการทุจริต วันนี้นะครับอยากจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งหลักสูตรครับที่สำนักงานปปช.ดำเนินการจัดขึ้นนะครับเพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายและก็หาแนวร่วมครับในการป้องกันการทุจริตของประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับวันนี้คนที่จะมาเล่าเรื่องราวได้ดีที่สุดเป็นใครไปไม่ได้ครับวันนี้ครับพบกับผอ.พี่อุ้ยนะครับผู้อำนวยการสถาบันการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติสัญญาธรรมศักดิ์สวัสดีครับผอ.พี่อุ้ยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ผมอยากจะให้ผอ.พี่อุ้ยครับมาช่วยเล่าเรื่องราวของหลักสูตรดีๆหลักสูตรนี้ครับชื่อหลักสูตรนยปสหรือชื่อเต็มๆชื่อว่าอะไรนะครับผอ.ครับ
ค่ะ ก็หลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูง นยปส
พูดถึง มีคำว่าระดับสูงแสดงว่าต้องเป็นหลักสูตรที่เหมาะสำหรับผู้บริหารหรือว่าผู้เขาเรียกว่าอะไรนะผู้บังคับบัญชาในหน่วยงานอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นหลักสูตรใหญ่ของสำนักงานปปชเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นหลักสูตรที่เรียกว่าระดับประเทศก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นหลักสูตรที่เรากลุ่มเป้าหมายเราเนี่ยเป็นนักบริหาร เรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองขององค์กร ทั้งส่วนราชการในส่วนของภาครัฐ ในส่วนขององค์กรอิสระ
ครับ
กระบวนการยุติธรรม
อืม
แล้วก็ปัจจุบันนี้เรามีเพิ่มของสัดส่วนของภาคเอกชนเข้ามาด้วยค่ะ
อยากให้ผอ.พี่อุ้ยเล่าถึงที่มาที่ไปความสำคัญของหลักสูตรนยปสนี้นะครับว่าเริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไงจนมาถึงปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าปีนี้นะคะ เป็นปีที่หลักสูตรนยปสของสำนักงานปปชเนี่ยครบ สิบห้า ปีนะคะเพราะว่าเรามีรุ่นที่
ครับผม
สิบห้า เพิ่งจบไปนะคะ ใน ใน สิบห้า ปีเนี่ยก็ต้องเล่าว่าก็มีความเป็นมา เราเริ่มมาจาก เอ่อ เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ก็มีแนวคิดจากคณะกรรมการปปชนะคะ ท่านก็บอกว่าในเรื่องของการจัดหลักสูตรอบรมเนี่ย ปปชควรจะมีหลักสูตรที่เป็นหลักสูตร เอ่อ ชั้นนำ เป็นหลักสูตรที่ให้ผู้บริหารเข้ามามีส่วนร่วม
อืม
เนื่องจากภารกิจหลักของปปชเนี่ยเรามีภารกิจใหญ่ๆ ก็คือภารกิจด้านปราบปราม
ครับ
ภารกิจด้านตรวจสอบทรัพย์สิน แล้วก็ภารกิจด้านป้องกันนะคะ อย่างที่ทราบว่าการต่อต้านการทุจริตเนี่ย สำนักงานปปชไม่สามารถกระทำได้โดยลำพัง เราจำเป็นต้องมีเครือข่าย แล้วเครือข่ายที่ดีที่สุดของเราเนี่ยก็ควรจะต้อง อ่ารู้ในเรื่องของเราด้วยนะคะ เพราะว่าอยากจะมาเป็นเครือข่ายก็ต้องเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของการต่อต้านการทุจริตด้วย
อืม
แล้วผู้บริหารเนี่ยก็จะเป็นเครือข่ายที่สำคัญมากเพราะว่าท่านจะต้องเป็นผู้นำองค์กร
ครับ
ท่านจะต้องไปขับเคลื่อนในการต่อต้านการทุจริตให้เกิดขึ้น ก็เลยเป็นที่มาของการจัดหลักสูตรค่ะ
ทีนี้ทราบถึงที่มาที่ไปแล้วอยากจะทราบว่าวัตถุประสงค์ครับการที่จะจัดหลักสูตรขึ้นมาได้เนี่ยมันต้องมีวัตถุประสงค์ก่อน
อ่า
วัตถุประสงค์คืออะไรครับ
วัตถุประสงค์นะคะที่สำคัญของเราเนี่ยก็มีอยู่สามเรื่องก็คือเรื่องที่หนึ่งเนี่ยเราต้องการสร้างความรู้ให้กับผู้นำ
ครับ
นะคะให้ให้มีวิสัยทัศน์เกี่ยวกับยุทธศาสตร์ตามแผนชาตินะคะตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี แล้วก็แผนที่ว่าด้วยการต่อต้านการทุจริตนะคะเพื่อให้เข้าใจหลักการนะคะแล้วก็มีความรู้มีองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการต่อต้านการทุจริต ข้อสองเนี่ยก็คือว่าหลังจากท่านมีความรู้แล้วเนี่ยท่านสามารถพัฒนาสมรรถนะทางด้านบริหารของท่านเนี่ยและก็นำความรู้เนี่ยไปขับเคลื่อนไปสร้างเป็นกลไกในการต่อต้านการทุจริตในองค์กร
ครับ
และข้อที่สามก็คืออยากให้เข้ามาเป็นเครือข่ายเครือข่ายในที่นี้หมายถึงว่าเครือข่ายระหว่างกันด้วยนะคะ
ครับ
ระหว่างนักศึกษาที่เข้ามาเรียนเนี่ยก็เป็นเครือข่ายเชิงบวกนะเป็นเครือข่ายในการที่จะร่วมกันทำความดีพูดง่ายๆอ่าแล้วก็เป็นเครือข่ายที่สำคัญของปปช.
อืม ครับผม อืม
อย่างเราจะเห็นว่าปัจจุบันนี้เวลาปปช.จัดโครงการหรือว่ามีงานอะไรอย่างเช่น ไอ ที เอ นะคะก็จะได้รับการตอบรับที่ดีจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพราะว่าหลายส่วนเนี่ยเข้ามาเรียนรู้เข้ามาเป็นนักศึกษาเป็นศิษย์เก่าของนยปสนะคะแล้วก็นำเรื่องพวกนี้ไปขับเคลื่อน
ครับ ครับใครที่อยากจะเข้ามาเนี่ยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นใครบ้างแล้วก็คุณสมบัติของคนที่อยากจะเข้ามาเรียนใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าทุกคนอยากจะมาเรียนตอนนี้แปดสิบห้าที่ก็มีค่อนข้างจำกัดแต่อยากจะทราบถึงคุณสมบัติของผู้ที่จะอยากจะมาสมัครในหลักสูตรนี้ครับ
อันนี้นะถ้าจะอยากรู้รายละเอียดนี่อาจจะต้องเข้าเว็บไซต์ดูนะคะจำไม่หมด <laughs> รายละเอียดมีเยอะมากแต่พูดง่ายๆว่าก็เป็น ถ้าเป็นข้าราชการนะคะก็ระดับเก้าหรือว่าระดับเชี่ยวชาญนะคะหรือว่าเป็นผู้อำนวยการขึ้นไปนะคะหรือ
อืม ครับ
ระดับ เป็นเรียกว่าถ้าใช้ศัพท์ง่ายก็คือระดับเบอร์สองนะคะขององค์กรอย่างเงี้ยได้นะคะเข้ามาค่ะ
จากที่ดูนี่ต้อง ได้รับการยินยอมให้เข้าอบรมด้วยถูกไหมครับต่อจากต้นสังกัดเนาะเพราะว่าต้องใช้ระยะเวลาในการเรียนเนี่ยกี่สัปดาห์นะครับผอประมาณแปดเดือนได้ไหมฮะแปดเดือน
ถูก ถูกค่ะ แปดเดือนค่ะแล้วก็เรียนทุกวันศุกร์แล้วก็อาจจะมีกิจกรรมเสริมในในตามหลักสูตรนะคะต้องเรียนว่าหลักสูตรเนี่ยก็จะมีสามกิจกรรมใหญ่ๆก็คือหนึ่งกิจกรรมการศึกษาอบรมในห้องเรียนกิจกรรมสัมพันธ์แล้วก็กิจกรรมที่เป็นการศึกษาดูงาน
อืม ครับ
ในหน่วยงานของกระบวนการยุติธรรมที่เกี่ยวข้องกับ การต่อต้านการทุจริตทั้งกระบวนการตลอดจนไปดูหน่วยงานต้นแบบนะคะ
ครับ
แล้วเราก็ยังมีภาคของการศึกษา ในต่างประเทศด้วยเป็นการอบรมค่ะ
อืม
หลักสูตรของปปช.นี่ก็ไม่ธรรมดานะคะหลังจากที่ท่านสมัครเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีคณะอนุกรรมการนะคะเป็นคณะอนุกรรมการกำกับหลักสูตรท่านก็ จะสัมภาษณ์หรือว่าท่านก็จะคัดเลือกในรอบแรกก่อน เรียกว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่กรองในเรื่องของคุณสมบัติเบื้องต้นแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็คุณสมบัติของปปชเนี่ยนอกจากคุณสมบัติที่ทั่วไปแล้วอย่างที่ข้อกำหนดในเรื่องของการศึกษาอายุระดับตำแหน่งเนี่ยเรามีลักษณะพิเศษด้วยคือต้องเป็นบุคคลที่ไม่ถูกคณะกรรมการปปชตั้งไต่สวน อันนี้ก็ชัดเจนว่าบุคคลที่จะเข้ามาเรียนในหลักสูตรนยปสเนี่ยท่านก็ใสสะอาดมาแล้วส่วนหนึ่งเนาะหลังจากที่จะเข้ามาเป็นเครือข่ายที่สำคัญนะคะท่านก็ผ่านกระบวนการตรวจสอบมาแล้วหลังจากที่คณะอนุกรรมการเนี่ยท่านพิจารณาอย่าง
อืม ครับ
ต้องบอกว่าต้องใช้ว่าอย่างละเอียดรอบคอบเนี่ยนะคะก็จะมีการสัมภาษณ์นะคะสัมภาษณ์ก็คือในส่วนหลักๆเนี่ยเราก็จะสัมภาษณ์ที่เกี่ยวข้องกับแนวคิดของท่านคอนเซปต์ของท่านที่เกี่ยวกับการต่อต้านการทุจริตตลอดไปจนเรื่องที่ท่านสนใจหลังจากที่คณะอนุเลือกเสร็จแล้วเนี่ยนะคะต้องใช้คำว่าก็เป็นร่างนะคะก็ต้องเสนอคณะกรรมการปปชให้ความเห็นชอบ
อืม ครับ อ๋อมีอีกอีกขั้นตอนหนึ่งก่อนที่จะประกาศรายชื่ออีกทีหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ซึ่งขั้นตอนนี้สำคัญมากค่ะ ทีนี้นักศึกษาเนี่ยที่เข้ามาเรียนตามหลักสูตรของนยปสเนี่ยค่ะหนึ่งท่านจะต้องทำเรียกว่า paper ส่วนบุคคลเป็นรายงานวิชาการส่วนบุคคลนะคะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยท่านก็จะทำในเรื่องที่สนใจและเราก็จะมีหัวข้อให้ว่าจะมีหัวข้ออะไรบ้างนะคะซึ่งหัวข้อที่มาในแต่ละปีเนี่ยประมาณ
ครับ
สิบห้าถึงยี่สิบ หัวข้อให้เลือกเนี่ยมาจากคณะอนุกรรมการด้านวิจัยของปปช ซึ่งท่านได้วิเคราะห์มาแล้วว่า
อืม
เทรนด์ในปีนี้หรือว่าเนื้อหาในปีนี้ที่ควรจะพูดถึงกันเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างนะคะต้องบอกว่าก็ไม่ได้ปล่อยทำสเปะสปะเนาะมันก็จะมีกรอบนิดนึงแล้วก็นักศึกษาก็จะไปเลือกกรอบที่ตัวเองสนใจนะคะในเรื่องที่ตัวเองอาจจะมีข้อมูลอยู่หรือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับองค์กรของตัวเองก็จะนำไปพัฒนาหรือนำไปเป็นต่อยอดได้ในองค์กรของตัวเองอันนี้คือทุกท่านต้องทำหนึ่งเรื่องนะคะเรื่องที่สองก็คือในเรื่องของกิจกรรมถกแถลงเป็นกิจกรรมกลุ่มท่านก็จะไปคุยกันในเรื่องประเด็นที่ท่านอยากถกแถลงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตในบ้านเมืองเราแล้วท่านก็ใช้ความรู้องค์ความรู้จากประสบการณ์การทำงานของแต่ละหน่วยงานซึ่งมีความหลากหลายเนี่ยเอามาพูดคุยกันว่าอะไรนะที่ที่ท่านคิดว่ามันเป็นสาเหตุอะไรนะที่มันเป็นต้นเหตุอะไรนะที่มันจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ทีนี้
ครับ ครับ อืม
อันนี้เป็นกิจกรรมกลุ่มกิจกรรมรุ่นอันนี้เป็นไฮไลท์นะคะที่แต่ละรุ่นเนี่ยจะต้อง คิดยุทธศาสตร์ออกมา
ครับ
ยุทธศาสตร์หนึ่งเป็นยุทธศาสตร์ที่ทางรุ่นเห็นหมดเห็นพ้องต้องกันและใช่ว่าเราจะคิดเรื่องนี้แหละแล้วเราจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้แหละนะคะก็เป็นข้อเสนอที่รุ่นเสนอออกมาเป็นยุทธศาสตร์ว่าจะทำเรื่องอะไร
เห็นพ้องกันครับ อยากจะรู้ว่าในรายงานส่วนบุคคลเนี่ยครับที่แต่ละท่านได้เอาไปทำเนี่ยผมผมเชื่อได้ว่ามันต้องมีการต่อยอด
อืม
แล้วก็แล้วปรับไปปรับปรุงหรือว่าพัฒนาในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในในองค์กรของแต่ละท่านที่ได้เข้ามาเรียนนะครับผอพอจะผอพี่อุ้ยพอจะเล่าได้ไหมครับว่ายกตัวอย่างได้ไหมว่าที่พอจะนึกออกว่า หลายท่านเอากลับไปพัฒนาใช้งานต่อยังไงในองค์กรนะครับ
อ่า อย่างเช่นในรุ่น สิบสาม เนี่ยมีนักศึกษาท่านมาจากการไฟฟ้า
ครับ
นะคะท่านหลังจากท่านมาเรียนเนี่ยท่านก็ชอบใน concept ของศูนย์เฝ้าระวังศูนย์ ซี ดี ซี มากเลยหลังจากมาเรียนแล้วก็เออเข้าใจว่าเออปปช.มีศูนย์นี้ขั้นตอนเป็นไงท่านถึงกลับไปแล้วก็ไปทำโครงการแล้วก็เข้ามาศึกษาดูงานจากปปช.ปัจจุบันเนี่ยไปตั้งเป็นศูนย์
อืม
ซี ดี ซี นะคะของการไฟฟ้าเองแล้วเพราะว่าการไฟฟ้าก็มีทั่วประเทศเนาะก็จะมีมีรูปแบบโครงสร้างอ่ะใกล้เคียงกันที่ว่ามีหน่วยงานทั่วประเทศนะคะอันนี้ก็ไปไปไปทำอย่างเป็นรูปธรรมอ่ะอันที่สองก็จะมีสายวิชาการนะคะที่ที่ที่พี่เห็นนะก็อย่างเช่นทางมหาวิทยาลัยเนี่ยหลายแห่งนะคะก็อย่างตอนนี้ที่ที่เสร็จไปแล้วเนี่ย
อืม ครับผม
จะเป็นมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะที่ว่าท่านได้ปรับตัววิชาเลือกวิชาหนึ่งนะคะเข้าเข้าเข้าใจว่าน่าจะชื่อวิชาเกี่ยวกับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสนะไม่ไม่แน่ใจว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเรียกว่าอะไรแต่ว่าเป็นวิชาเลือกของคณะรัฐศาสตร์
ครับผม ครับ
ให้นักศึกษาที่สนใจเนี่ยสามารถลงเป็นวิชาเลือกได้แล้วอันนี้ก็เพิ่มไปอีกนี่นี่เหมือนเป็นหลักสูตรหนึ่งที่แบบแบบทางนี้ว่าเขาเอาไป
อืม
create เพิ่มเองนะคะแล้วก็ตอนนี้ยังมีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธท่านกำลังไปปรับว่า
ครับ
นักศึกษาที่จบจากนยปสแล้วเนี่ยจะสามารถศึกษาปริญญาเอกของมสวได้แต่ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นของกระบวนการนะคะยกร่างและยกร่างหลักสูตรและแล้วก็ต้องรอผ่านความเห็นชอบของสภามหาวิทยาลัยก่อน
อืม ครับผม อืม ครับ ส่วน อี พี หน้าอยากจะพาทุกคนไปรู้จักกับพี่ๆที่ผ่านการอบรมในหลักสูตรนี้นะครับ รวมไปถึงหลายๆท่านที่ผ่านการอบรมในหลักสูตรนี้ว่ามีความรู้สึกความคิดเห็นยังไงกับหลักสูตรนี้ครับ แล้วติดตามรับชมกันใน อี พี หน้าครับ
ANTICORRUPTCLUB คลับของคนไม่ทนต่อการทุจริต